CC คุชชั่นแตงโมนะคะ มันก็คือจะปกปิดบางเบานะคะ คือมันบางเบาเนื้อครีมบางเบาแต่ว่ามันปกปิดนะ โอ้โห เนียนมากเลยอะทาแบบเกลี่ยง่ายมาก สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแป๊กกี้ Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็กับแป๊กกี้ทีไรพบกับของถูกและดีที่นั่นนะคะ วันนี้ก็มีแป๊กกี้มารีวิว ที่ว่าขายดิบขายดีกันนะคะ ใช่แล้วเป็นยังไงแป๊กกี้จะมารีวิวกันให้ดูนะคะ ดูกันเลย ขอโทษด้วย เพราะว่ามัน ใช้บ่อยนะ ก็จะหมดแล้วอะ เนื้อครีมนะคะ ก็จะบางเบาหน่อยนะ ก็คือตัวนี้นะ มันก็คือแบบ จะปกปิดนะคะ เอายังไงดี ทาทั้งหน้าหรือว่าทาครึ่งนึงก่อน เอาอย่างนี้ครึ่งนึงก่อนนะคะ เอาครึ่งนี้ก่อนนะ หาอะไร แป๊กกี้จะทาครึ่งนึงก่อนนะคะ แต่ ตัวนี้นะCC คุชชั่นแตงโมนะคะ มันก็คือจะปกปิดบางเบานะคะ คือมันบางเบาเนื้อครีมบางเบาแต่ว่ามันปกปิดนะ โอ้โห เนียนมากเลยอะทาแบบเกลี่ยง่ายมาก เกลี่ยง่ายมาก ปรับสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ ถามว่าปกปิดไหมก็คือปกปิดระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับ BB จะปกปิดเรียบเนียนกว่านะ นี่ครึ่งหนึ่งนะคะเนี่ย เป็นไง เอาครึ่งฝั่งนี้ทา นะคะ ฝั่งนี้หน้าสดนะคะ เติมปากไว้นิดนึง เดี๋ยวตกใจกัน สำหรับตัวแป๊กกี้นะคะ ก็คือเหมาะกับในการที่เราแต่งลุคหน้าใสๆนะคะ แบบโชว์ผิวหน่อยนะคะ ส่วนตัวนี้มันก็คือจะมีหน้าฉ่ำวาวหน่อยนะคะ ไม่เหมาะกับคนที่เป็นรอยเยอะๆนะ คนที่แบบเป็นรอยสิวรอยจุดด่างดำอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะไม่ปกปิดสักเท่าไหร่นะคะ มันจะแบบ ถามว่าแป้งติดดีไหมแป้งติดทนนะคะ คุมมันนะคะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะ แต่ว่าคือมันจะโชว์ผิวแบบลุคใสๆอ่ะโชว์ผิวธรรมชาติหน่อยนึงนะคะ เนื้อครีมเกลี่ยง่ายมาก นี่มันคือมันซึมเข้าผิวง่ายมากเลยนะคะ คือแบบ เหมือนมันเป็นน้ำเลยอะซึมง่ายมาก นี่ยังทาไม่หมดเลย ยังเหลืออยู่เลยนะคะ นะราคา นักเรียนนักศึกษาวัยทำงานสามารถเอื้อมถึงได้เหมือนเดิมเลยเนาะอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้แป๊กกี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่กดกระดิ่งด้วยอีกอย่างหนึ่งจะได้ไม่พลาดการติดต่อกันแบบที่แป๊กกี้อัพคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าอยากให้แป๊กกี้รีวิวอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้กันเจอคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ